ฝูงโค กำลังแสวงหาหัวหน้าโค ให้พาลอยข้ามกระแสแห่งมหาสมุทร ถ้าฝูงโคกลุ่มใด ได้ผ่าน และข้ามกระแสมาแล้ว ตรงไหน ที่เป็นโขดหิน ตรงไหนที่เป็นวังวน ตรงไหนที่มีจระเข้ ที่ไหนมีปลาฉลาม ตรงไหนมีโทษมีภัยอย่างไร หัวหน้าโค จะรู้เส้นทางในการข้ามกระแสนี้ ได้เป็นอย่างดี จึงได้พาฝูงโคทั้งหลาย ข้ามกระแสถึงฝั่งได้อย่างปลอดภัย ถ้าฝูงโคได้หัวหน้า ตัวที่ไม่เคยข้ามกระแสมาก่อน ไม่เคยทราบว่า หัวหน้าโค จะพาฝูงโค ข้ามกระแสในจุดไหน ในขณะที่พาฝูงโค ลอยคออยู่ท่ามกลางมหาสมุทร อาจเข้าไปในจุดวังวน จุดจระเข้ จุดปลาฉลามกำลังออกหากิน ทั้งหัวหน้าโคและฝูงโคทั้งหลาย จะเอาตัวรอดได้หรือไม่ หรือจะมีอะไรเกิดขึ้น กับหัวหน้าโคและฝูงโคเหล่านั้น นี่ฉันใด ในยุคนี้ สมัยนี้ หัวหน้าโค หรือครูอาจารย์ ที่เราต้องการ จะเลือกได้ด้วยวิธีใด จะดูอย่างไร ว่าเป็นของแท้ของปลอม ไม่เหมือนในครั้งพุทธกาล ที่มีพระพุทธเจ้า และพระอริยเจ้าทั้งหลาย มีอยู่จำนวนมากมาย การสอนธรรมปฏิบัติ ของพระอริยเจ้านั้น จะสอนไปในทิศทางเดียวกัน พุทธบริษัท ไม่ได้ถกเถียงกันว่า องค์นั้นสอนผิดองค์นี้สอนถูก องค์นั้นสอนทางตรง องค์นี้สอนทางอ้อม ฟังธรรมของพระอริยเจ้าร้อยพันองค์ก็เหมือนกันทั้งหมด นั่นคือ สอนสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเป็นจุดเริ่มต้น เป็นหลักยืนตัว เป็นหลักใหญ่ ในการปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ในยุคนี้สมัยนี้ ถึงจะมีผู้สอนธรรม และการปฏิบัติอยู่ ความถูกต้องชัดเจน จะเป็นอย่างไร ก็ไม่ควรวิพากษ์วิจารณ์ ถ้าหากการสอนและการปฏิบัติอยู่ในขั้นกามาวจรกุศล ไม่มีปัญหาอะไร ทั้งผู้สอนและผู้ปฏิบัติก็ทำหน้าที่ได้อย่างถูกต้องอยู่แล้ว ส่วนธรรมะ ที่เป็นโยคาวจรกุศล ที่เป็นแนวทางจะข้ามพ้นจากวัฏฏะสงสารนั้น จะเกิดความสับสนอยู่มากพอสมควร จะเป็นเพราะ ผู้สอนตีความ ในธรรมะหมวดนี้ไม่ชัดเจนหรือไม่ถูกต้อง แล้วนำมาสอนคนอื่นให้เกิดความเข้าใจผิดไป ก็อาจเป็นไปได้ หรือผู้ฟังไม่เข้าใจในธรรม ตีความหมายผิดไป ก็อาจเป็นไปได้เช่นกัน เพราะฉะนั้น จึงมีปัญหาถกเถียงกันว่า สายนั้นผิดสายนี้ถูก สายนี้ทางตรงสายนี้ทางอ้อมเกิดขึ้น ทุกสายจะต้องประกาศว่า ถูกต้องตรงสู่มรรคผลนิพพานด้วยกัน จึงยาก ที่จะตัดสินว่าสายไหนผิดสายไหนถูกกันแน่ ถึงจะมีผู้รู้ดีรู้ชอบ ในแนวทางปฏิบัติอยู่บ้างก็ตาม ก็ยาก ที่จะทำความเข้าใจให้สายต่างๆกลับมาเข้าใจ ในทางที่ถูกต้องได้ ก็เพราะ ได้แบ่งกันออกไป เป็นกลุ่มเป็นเหล่ากันแล้ว แนวทางปฏิบัติขั้น โยคาวจรกุศลนี้ เป็นแนวทางปฏิบัติระดับสูง เป็นอุบาย การปฏิบัติ ให้พ้นไปจากภพทั้งสาม สำหรับฆราวาสแล้ว จึงยากในการปฏิบัติ ให้เป็นไปได้